โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาเกม onmyoji arena นะครับ ใน part ที่อ่าสี่สิบหก นะครับผมนี่เราเดินมาทางมาถึง part ที่ สี่สิบ แล้วเหรอเนี่ย โอเคฮะสำหรับวันนี้นะ เราก็มีตัวละครอ่าที่จะมาเล่นกันนะฮะ ก็คือตัวละครที่เพื่อนๆคาดเดาไว้แล้วนะฮะ ตัวละครที่ผมจะหยิบมาเล่นในวันนี้ก็คือตัวละครที่มีชื่อว่ายามะคาเสะนะครับผมตัวนี้นี่เองนะฮะโห ค่อนข้างจะอ่าเขาเรียกไงนะเล่นยากมากเลยนะฮะเอาจริงๆผมไม่ค่อยชินกับ อ่าตัวละคร Assassin เท่าไหร่เลยอ่ะ แล้วตัวนี้มันจะเป็นตัวที่แบบว่าค่อนข้างจะพิ้วนิดนึงนะฮะ ไม่นิดอะพิ้วมากเลยตัวนี้ <laughs> แล้วคือบวกกับโทรศัพท์แบบนี้ แล้ว skill คนเล่นแบบนี้ โอ้โห บอกเลยว่าเล่นยากจริงตัวนี้นะ ยอมรับเลยว่าเล่นยากมากนะครับ เออ ผมไม่ค่อยชินกับตัวป่าด้วยนะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยชินกับตัวที่มันแบบ อ่า ต้องใช้ skill แบบพิ้วๆ ต้อง skill ลากไปลากมา ผมถนัดตัวละครที่แบบว่ายืนโง่ๆเหมือน sup มากกว่า <laughs> แค่แบบดูแลเพื่อน take care เพื่อนก็พออะไรอย่างเงี้ย กดซื้อกันเลยดีกว่านะฮะ แล้วคือคุณผู้ชมนี่คือแบบที่ทายมานี่คือแบบไม่มีใครผิดเลยนะ <laughs> เออเห็นมีคนบอกว่า อ่า รู้เลยว่าเป็นตัวอะไรตั้งแต่ตอนที่ผมใบ้คำแรกว่าเป็นเจ้าป่า <laughs> อะไรนะเจ้าป่ากระโดดแทงอะไรสักอย่าง <laughs> จำไม่ได้ คลิปนี้อาจจะเงียบๆ อาจจะจริงจังนิดนึงนะ เพราะว่าตัวนี้อาจจะต้องใช้สมาธิเล่นนิดนึงนะฮะ อุ้ยมาแล้ว เฮ้ยเขาเล่นป่าไปแล้วว่ะ อันนี้อ่าไม่เป็นไรฮะ ตาหน้าฮะ ตาหน้า ตาหน้า อยู่ๆเขาก็นิยมฮิตเล่นป่าอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> จนจนผมเลื่อนแรงแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ชอบแรงนี้เลยอะขี้เกียจไปนั่งแบนตัวฮะ <laughs> ได้ข่าวว่าเดี๋ยวก็จะปิดแล้วนี่ ไม่ใช่จะปิด <laughs> พูดพูดซะเป็นลางเลยแม่ง อ่า จะ re-rank เออ จะ re-rank แล้วนี่ เออ ใช่ไหม ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ ไม่เป็นไร หมายถึงปลอบใจตัวเองเนี่ยเนี่ย ปลอบใจ <laughs> ปลอบใจตัวเองอันนี้ เล่นไปจนกว่าจะชนะเลยตอนนี้วันนี้ <laughs> โอ้แต่เสียดายเมื่อกี้เหมือนกัน เพราะว่าเมื่อกี้มันก็คือสูสีแหละทีมคือแบบเล่นจนสูสีอ่ะ แต่ติดนิดนึงนะติดติดที่ป่ามันเล่นไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวอันนี้เลือกแบนใช่ไหมเดี๋ยวเราแบนน้องคางูยะก่อนอ่ะ เราเล่นตัวยามะคาเสะอะฮะ มันเป็นตัวกระโดดไปกระโดดมา ถ้าเกิดว่าเจอตัวอ่าซีซีเจอตัว stun ที่แบบว่ามันขังเป็นกรงเงี้ย ค่อนข้างจะแพ้ทางนะฮะอันนี้ เลยต้องแบนตัวนี้ไปก่อน เออแบนตัวที่มันแบบขัดแข้งขัดขาเราไปก่อนนะฮะ ยักษ์ตาเดียวใครเป็นโอ้โหชูเทนโดจิเป็นป่าด้วยฮะ โอ้โหเราเล่นยามะคาเสะด้วยโคตรจะไม่ช่ำอันนี้ อ่ะ เล่นเท่าที่เล่นได้ไปก่อนละกันนะฮะอันนี้ คือตานี้คือเป็นไปได้ผมไม่อยากพูดเลย <laughs> สมาธิต้องใช้ประมาณนั้นเลยนะเออ แต่คือมันต้องแบบนะต้องมาอัดคลิปนะฮะ แล้วก็ต้องทำคอนเทนต์พูดไปด้วยนะฮะอันนี้ เล่นเท่าที่เล่นได้นะฮะ อย่างที่บอกไปนะฮะ กดดันตัวเองไปก็เท่านั้นนะฮะอันนี้ช่วยอะไรไม่ได้ เราก็เลยสมัยซะเลยอันนี้ ผมจะอธิบาย skill ยังไงดีวะอันเนี้ย หรือผมอาจจะอธิบายนอกรอบดีอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเล่นไม่ช่ำจริงตัวนี้ เฮ้ยทำไมพี่จะต้องมาฟาร์มเสร็จพร้อมๆผมล่ะครับ เฮ้ยแล้วพี่พี่ใจโคตรมุ่งเลยถามจริงอันนี้ พี่ใจมุ่งมากอะบอกเลย เฮ้ยแล้วกระตุกไง แล้วกระตุกไงประเด็นอะแล้วกระตุกไง แล้วแฟดติดจังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ยเดี๋ยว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 ชิบหายละอย่าติ๊กโอ้โหมันแฟดมัน โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหเป็นลางบอกเหตุที่ดีฮะ อันนี้ โอ้โหแล้วป่าฝั่งโน้นเขาเล่นเป็นด้วยนะน่าเขาเวลเท่าไหร่แล้วนะโอ้โหเวลเจ็ดเขาฆ่ากี่ตัวแล้ววะน่ะเขาฆ่าหนึ่งตัว assist สอง หุ้ยไม่ได้จริง โอ้ อ้อย่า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 ปาบอลใส่ฉันอย่า โอเคอย่างน้อยก็ได้ shutdown ไหมไม่ได้ดิเออ อะ ไอ้เหี้ย แล้วกระตุกไงประเด็นอะ เอาปะล่ะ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  เฮ้ยสู้ได้ไงวะ <laughs> คือผมอยากไปฟาร์มด้วยอะจุดเนี้ยนะฮะเพราะว่า เอ่อชูเทนโดจิมันเหนือกว่าเราทุกอย่างเลยตอนนี้ <laughs> ทั้งเรื่องทรัพย์สินเงินทองแล้วเขาจะเอาปลาหมึกกันว่าแล้วกูอยู่บนฮีประเด็นโอ้โหตามเกมไม่ทัน พูดตามตรงเลยนะอันนี้เดี๋ยวก่อน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกูจะ <laughs> คือดูการสะบัดจอดิเมื่อกี้คุณผู้ชมก็เห็นใช่ไหม <laughs> คือผมจะเลื่อน skill สามอะเข้าไปกระโดดในพุ่มหญ้าแล้วกระโดดเข้ามาหา creep ไงแต่คือผมดันเลื่อนจอยามาวาโร่มาว่ะไอตัวนี้มันไม่มันไม่ถอยจริงว่ะ คือแบบ โคตรสุด ตัวจริงหรือตัวปลอมวะเนี่ย โอ้ ไม่น่ารอดโอ้ เอ้ยน่าจะกระโดดเอายามะแต่เมื่อกี้ก็กระโดด cooldown อยู่ดีอ่ะเออโอ้ยเสือกไปไล่งับตัวปลอม เฮ้ยไม่จริงไม่จริง ทำไมเอ้ยดีนะไม่ตาย แต่เราจะตายไหมเนี่ยนี่ โอเคไม่รู้มั่วซั่วอยู่อันนี้ โอ้โหแรงเชี่ยลุงนี้ไม่น่ากลับมาเลย <laughs> มันเอาสองตัวไปกินแบบง่ายๆเลย carry เรากับตัวเราเองอันนี้ไอ้สองตัวนี้แม่งกินกันไม่ลงสักทีเนี่ยไอ้ตัวทานุกิกับไอ้ตัวยามาวาโร่เนี่ยเอ้ยแต่ได้อยู่ฮะส่งกำลังใจไปช็อตนี้เฮ้ยโอ้โหโดเฮ้ยฆ่าได้กดไลค์เลยกูอะกดไลค์ <laughs> กูมี the แบกแล้วเว้ยโมเมจิเพื่อนรักไปเลยแปดหนึ่งสกอร์อันนี้เฮ้ยผมเดี๋ยวผมไล่ฆ่าน้องระเบิดก่อนเมื่อกี้มันโชว์ช่ำใส่ผมผมไม่ชอบใจอันนี้เมื่อกี้คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นผมโฟกัสมาเลยนะเมื่อกี้ <laughs> แต่เมื่อกี้เพราะไม่รู้จะเล่นยังไงก็เลยแบบ skill มั่วนะฮะดูจากสกอร์แล้วดูมันโอ้โหป่าเวลสิบหกกูเวลสิบสองกูเวลน้อยที่สุดในทีมเลยนะเนี่ยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะที่ผมไม่ชอบเล่นป่านะเพราะว่าผมฟาร์มไม่เป็นผมฟาร์มช้ามากได้ตังค์คือแบบโคตรช้าสุดๆอันนี้ ดูเลเวลของของคนอื่นเขาดิน้องทับยังเวลสิบห้าผมเวลสิบสามอันเนี้ย <laughs> ตายสี่ฆ่าสี่อันนี้เฮ้ยเนาะไอตัวไอตัวนั้นเราไม่อยู่กับเพื่อนถอยไหมไอตัวทานุกิเราไม่อยู่นะตัวทานุกิอย่างน้อยมันก็เป็นแท้งได้นะเพื่อน โอ้โหแรงชิบหาย เฮ้ย ควรจะกลับมา ไม่ใช่กระโดดเข้าไป ดันกด skill สามรัวๆ กระโดดเข้าไปยัดหน้าเลยเป็นไงล่ะ โอ้โหเอ้ย เอ้ย ได้เว้ย สุดยอดเลยเพื่อน เออ กดไลค์ เฮ้ย น้องธนุกิไปดันว่ะ อันนี้ เฮ้ย รถทีมเราได้เฉย ได้โดยที่ไม่มีน้องธนุกิเนี่ยนะ เฮ้ย แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วว่ะ คือแบบ <laughs> ตังค์ผมน้อยกว่า sub อีกอะ โอ้โห อันนี้พูดก่อนเลยนะว่าถ้าเกิดว่าใครรักกันจริงเนี่ยฮะ ช่วยอย่า request ตัวป่ามาทีนี้ขอร้อง <laughs> เล่นไม่เป็นจริงตัวป่าเนี่ยบ่นทุกครั้งเลยที่เล่นตัวป่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเราโดนกระทืบอยู่นี่ว่ะ หรือหรือหรือเพื่อนเรากระทืบมันวะ อันนี้ไม่แน่ใจ เฮ้ยกระโดดออกดีกว่าวะอันนี้ น่าจะสู้ไม่ได้ ถอยนะเพื่อน เพราะว่าเขาอยู่กันห้าหกตัวเลยเนี่ย สู้ไม่ได้ว่ะเออเดี๋ยวให้โทนุกิไปดันอะ ขัดขวางไม่ให้เขากลับเออขัดขวางเขาไม่ให้เขากลับเพราะว่าทานุกิเขาดันป้อมอยู่ เย้ ชนะสักทีพอแล้วพอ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 ยามะคาเสะนี่กูพอแล้วพอแล้ว มันจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมจะไม่หยิบมาเล่นอีกอะดูสกอร์ดิ แปดจุดหนึ่ง โคตรแย่เลยแต่ขอขอไลค์กดกดไลค์ให้สิบทีได้ไหมสำหรับเอ่อโมมิจิเนี่ยแม่งเล่นดีจริงนะครับขอบคุณที่พาชนะนะครับผมนะฮะมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมไม่เล่นเหมือนกับไอตัวหมากรุกอะไอตัวหมากรุกชื่ออะไรวะ นี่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 ตัวนี้ตัวนี้เอเอคีเนี่ยเอคีเออสองตัวเนี้ยจำไว้เลยนะผมจะไม่หยิบมาเล่นอีกแน่นอน <laughs> เป็นตัวละครสองตัวที่ผมแบนจะออกจากเกม <laughs> เดี๋ยวดูก่อนมันยังมีคนที่ request ตัวป่าอีกปะวะจะได้เจ็บน้อยๆหน่อยอันนี้ตัวหน้านี่หว่า <laughs> ตัวหน้าก็ตัวป่าอีกแล้วเหรอเออถ้าเกิดว่าเล่นเป็นก็คงจะเป็นตัวละครที่สนุกดีพิ้วดีแล้วก็น่าจะเกรียนดีนะน่าจะเป็น หนึ่งในตัวละครที่พิ้วที่สุดในเกมนี้แล้วก็น่าจะเป็นตัวที่เกรียนที่สุดในเกมนี้ด้วยนะครับถ้าเล่นเป็นนะตัวเนี้ยเออแต่ผมเล่นไม่เป็นนะต้องขออภัยนะผมโอเคมาดูทางด้านของอ่า skin กันบ้างนะว่าตัวละครตัวนี้มี skin อะไรกันบ้างนะครับผมอันนี้ก็มี skin เป็น skin ย้อมสีเขานะเป็น skin Evo นะฮะแล้วก็นี้เป็น skin โอ พี แอล ของเขานะฮะแล้วก็ skin เป็น skin พวกแบบทีมอ่า โรงเรียนนะฮะอันนี้เป็น skin น่าจะผมน่าจะสุ่มได้นะฮะจากไอตัวดารุมะสีทองนะฮะอันนี้เป็น skin อ่าฤดูกาลนะฮะ เอส สิบเจ็ด อันนี้เป็น skin ย้อมสีฤดูกาลอีกทีนึงนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น skin อะไรอ่ะ Battle Pass เหรอเออของ Battle Pass จริงด้วยนะฮะเนี่ยมันเป็นหมูป่ามันเป็นอันเนี้ยมันเป็นอินุสุเกะฮะ <laughs> อินุสุเกะถ้าเกิดว่าเราจิ้มตัวละครตัวนี้นะครับเขาจะโชว์ท่าทางยังไงมาดูกันนะฮะ จิ้มหัว
近づくとトゲが刺さるぞ。刀についた血は俺の実力の証だ。
โอ้ มาดูกันว่านะครับถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนี้ได้ เอ็ม วี พี นะครับเขาจะโชว์ท่าทางยังไงนะครับมาดูกัน โอเคครับผมมาดูทางด้านของประวัติตัวละครตัวนี้กันบ้างนะว่าตัวละครตัวนี้มีประวัติยังไงกันบ้างนะครับมาดูกัน ยาวไหม ขอสั้นๆ ก็อยู่ในระดับที่ยาวแบบกึ่งๆค่ำคืนในเงาจันทร์รอบๆมีแต่ความเงียบงันทันใดนั้นก็มีปีศาจตนใหญ่ปรากฏขึ้นตรงหน้าของข้าดวงตาของเขาเหมือนไฟที่ลุกโชนเขาเดินเข้ามาหาข้าทีละก้าวพร้อมกับกลิ่นคาวเลือดที่โชยออกมาสัญชาตญาณที่สั่งให้ข้าวิ่งหนีแต่ขาของข้าอ่อนแรงไปหมดในขณะที่ข้าปลงตกและเลิกคิดจะหนีเขาก็กลับเดินผ่านข้าไปและแผดเสียงร้องไปทางด้านหลังข้าสั่นไปทั้งตัวแต่ก็ยังฝืนหันหลังไปดูแล้วก็พบว่าข้างหลังของข้าคือหมาป่าฝูงใหญ่ดวงตาแต่ละคู่จ้องมาที่ข้าเขาช่วยชีวิตข้าไว้เหรอเขาคือเจ้าแห่งป่าอย่างไม่ต้องสงสัยเขาสอนสิ่งต่างๆให้ข้ามากมายและข้าเองก็พยายามฝึกฝนตนเองในไม่ช้าเขาก็เริ่มพาข้าไปเยี่ยมชมดินแดนของเขาและได้รับการเคารพจากบริวารของเขาด้วยกันข้าเข้าใจแล้วเขาอยากให้ข้าได้รับเกียรตินั้นและหวังว่าข้าจะแบกรับความรับผิดชอบนี้ไว้ด้วยและแล้ววันนั้นก็มาถึงตอนที่ข้าไปถึงร่างและอวัยวะภายในของเขาถูกกัดกินจนหมดเหลือเพียงผิวหนังที่มีหนามอยู่ข้าได้กลิ่นของหมาป่าเต็มไปหมดบริวารของเราร้องไห้อยู่ข้างๆมีเพียงข้าที่ไม่มีน้ำตาไหลออกมาข้าเอาหนังของเขามาสวมบนตัวเองอย่างเงียบๆข้าจะสืบทอดเกียรติยศของเขาไว้และจะแบกรับภาระหน้าที่ของเขาต่อไปในขณะที่ข้าพักผ่อนอยู่ริมธารข้าก็ได้เห็นดวงตาที่คุ้นเคยหมาป่าฝูงนั้นที่อีกฟากหนึ่งของลำธาร มันเหมือนกับคืนวันนั้นเลยบนตัวข้ามีกลิ่นคาวเลือดโชยออกมาบนดาบของข้าเต็มไปด้วยร่องรอยของการต่อสู้ที่ผ่านมาข้าเดินเข้าไปหาหมาป่าฝูงนั้นทีละก้าวในใจของข้าก็รู้สึกยินดีอย่างประหลาดข้ารอคอยวันนี้มาตลอดและจินตนาการถึงวันนี้มาหลายครั้งเส้นเลือดบนมือทั้งสองข้างปูดโปนขึ้นมาจากเลือดลมที่พุ่งพล่านด้วยความตื่นเต้นในที่สุดวันที่ข้าจะได้แก้แค้นก็มาถึงหมาป่าฝูงนั้นรับรู้ได้ถึงอันตรายดูเหมือนว่าพวกมันอยากจะวิ่งหนีแต่มันสายไปแล้วบนตลิ่งลำธารเต็มไปด้วยคาวเลือดน้ำในลำธารก็ถูกย้อมเป็นสีเลือดข้าก้าวเท้าข้ามซากหมาป่าแล้วเดินทางต่อไปยังป่าลึก โอเคก็จบไปก่อนแล้วกันนะครับกับเกม onmyoji arena นะครับใน part ที่ สี่สิบหก นี้นะครับผม part นี้เหนื่อยมากนะครับเหนื่อยทั้งหาห้องเหนื่อยทั้งต้องเล่นใหม่แล้วก็ <laughs> เหนื่อยตรงที่แบบทำอะไรไม่ได้เลยต้องให้เพื่อนในทีมแบกนะ <laughs> จริงๆอันนี้ต้องขออภัยนะสำหรับ part นี้นะคือคือเล่นไม่ไหวจริงๆคือเล่นไม่ได้จริงนะตัวป่าเนี่ยนะก่อนจากกันไปนะฮะเดี๋ยว <laughs> ทำไมต้องทำเสียงแปลกๆด้วยโอเคก่อนจากกันไปนะสำหรับ part ที่ สี่สิบหก นี้นะผมก็อ่าเหมือนเดิมนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาใบ้ตัวละครตัวต่อไปที่ผมจะหยิบมาเล่นกันนะฮะก็คือเป็นตัวละครที่เพื่อนๆ request เข้ามาตัวต่อไปนั่นเองนะฮะตัวละครตัวต่อไปนี่จะใบ้ยังไงดีวะเนี่ยแต่จริงๆผมก็ใบ้ไว้คร่าวๆแล้วแหละว่าตัวต่อไปเป็นตัวป่านะฮะอ่ะก็คงแบบอ่า choice ในการหาก็คงอาจจะ อ่าง่ายขึ้นนะฮะสำหรับคุณผู้ชมนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ choice เป็นอย่างนี้แล้วกันนะฮะให้คำใบ้เป็นอย่างนี้แล้วกันนะฮะกิ้งหลุนทิ่มแทงน้ำกระเซ็นนะฮะเนี่ย กูคิดได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห อ่ะก็เป็นตามนี้แล้วกันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวใบว่าอะไรเดี๋ยวย้อนกลับไปฟังอีกทีแล้วกัน <laughs> ไม่ไม่พูดซ้ำแล้วอันนี้นะฮะ โอเค โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าชอบมากๆนะครับก็กดติดตามนะครับ ถ้าอยากจะแบ่งปันนะครับก็กดแชร์นะครับ มีอะไรอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะติชมอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับ หรือว่าอยากจะ request เกมอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเช่นกันนะครับ อ๋อแล้วก็ฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยละกันนะครับผม เพจมีชื่อโอโยนะครับผมพิมพ์ไปตามชื่อช่องก็ได้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ไปว่าแฟนเพจ โอ วาย ก็ได้นะครับ ขึ้นเหมือนกันนะครับ ในนั้นก็จะแชร์เกี่ยวกับคลิปเกมนะครับที่ลงในช่องของเรานะครับ แล้วก็ลงเกี่ยวกับการ์ตูนมีมนะที่เป็นตัวละครมัสคอตจากช่องนะครับ ใครสนใจก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าต่อไปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม
ギャモンギャモンギャモンゲーム始まる。ルーレット回る。逆さまの世界。妖怪。